ชิยาคุโชะนะครับ ที่ที่ว่าการเขตหรือที่ว่าการอำเภอนั่นเองนะครับ น้องหุ่นยนต์มาต้อนรับด้วย น้องหุ่นยนต์นี่น่ารักมาก เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ จะขับรถมาหน่อยนึงฝนลงเม็ดแล้วนะครับ <laughs> ตรงนี้มีร้านขนมที่ผมมาซื้อบ่อยมาก เดี๋ยวลองไปซื้อกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มานอกสถานที่แล้วนะครับ ก็วันนี้มาทำเรื่องทะเบียนเรื่องเอกสารนี้หน่อยครับ ก็เลยจะมาที่ชิยาคุโชะนะครับ ที่ที่ว่าการเขตหรือที่ว่าการอำเภอนั่นเองนะครับ ของนาสุคาสุยามะ ก็เวลามาทำเอกสารที่ญี่ปุ่นเนี่ย อ่าก็ต้องเตรียมบัตรประจำตัวของเราต่างๆให้พร้อมนะครับ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่คนมักจะลืมกันก็คือห้างโขก คือตาประทับต้องพกมาด้วยนะครับ จะเป็นตาประทับของญี่ปุ่นนะ จะเป็นตาปั๊มชื่อของเราเนาะ แล้วก็มีเป็นหมึกสีแดง ที่ญี่ปุ่นจะใช้กันบ่อยมากนะครับ ในการเซ็นเอกสารอะไรต่างๆเนาะ อืม น่ารักดีเนาะ มีชื่อเราติด เวลาปั๊มออกมาก็ออกมาเป็นชื่อเรา <laughs> เขารู้สึกแปลกใหม่ดีนะครับ ที่เมืองไทยไม่มีใช่ไหม อืม นี่มีที่จอดรถสำหรับคนพิการด้วยนะครับ ดีมากเลยเนาะ ต้นไม้น่ารักมากเลย ดูสิ ญี่ปุ่น ญี่ปุ่นเนาะ ข้างๆมีตู้ธนาคารด้วย อ่า ข้างๆที่ว่าการก็มีเซเว่นด้วยนะครับนี่ มีเซเว่นอยู่ตรงไกลริบๆตรงนั้นนะ ก็มีป้ายตรงนี้น่ารักเลยนะครับ ดูป้ายเขาเป็นการ์ตูนดีเนาะญี่ปุ่นเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย โชรินุเคกินชิ กินชิคือห้ามนะครับผม โชรินุเคห้ามผ่านเนาะ ห้ามผ่าน ถนนหนทางแถวๆนี้นะครับ รถไม่ค่อยมีเนาะ ดูโล่งๆดีจัง แล้วก็ด้านข้างตรงนี้มีนิดนึงนะครับ อะไรนะ <laughs> ตรงนี้เป็นโซลาร์เซลล์ใช่ไหมแผงโซลาร์เซลล์มีป้ายตัวเลขขึ้นด้วย เป็นหน่วยวัดหรือเปล่านะ ใครทราบบอกทีนะครับ สี่สิบห้ามิล คล้ายๆว่าเป็นหน่วยที่ว่าแสงแดดนะตอนนี้ทำไฟฟ้าได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยเหรอ ดีเนาะ มีบอกงี้ด้วย ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีคนใช้โซลาร์เซลล์กันเยอะเลยนะครับ โดยเฉพาะในชนบทนะ ก็คือมีเป็นแผงใหญ่ๆเลย เดี๋ยวไว้ว่างๆจะถ่ายให้ดูนะครับ ก็ดีเนาะ เป็นพลังงานสะอาดเนาะ อืม นะครับ เข้าไปข้างในนะครับ ก็จะมีน้องหุ่นยนต์ <laughs> น้องหุ่นยนต์มาต้อนรับด้วย น้องหุ่นยนต์นี่น่ารักมาก เดี๋ยวเข้าไปดูนะครับ ใส่ชุดคิเมสึโนะยาอิบะด้วย อืม
ナスカラスヤの市民の皆様、こんにちは。僕、ソータって言います。
いちがつ中旬までここで窓口案内をしています。
โอเคครับผมวันนี้ก็สั้นๆเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ ยังไงถ้าจะทำเอกสารอะไรก็มาที่เชียคุโชได้นะ พนักงานเขาดูแลดีมากนะครับ พูดเพราะมากเลย สุภาพสุดๆ <laughs> แล้วก็อย่าลืมฮังโขนะครับ โอเควันนี้เท่านี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ฝนเริ่มลงเม็ดแล้ว <laughs> ต้องรีบกลับก่อนนะครับ ช่วงนี้พายุจะเข้าเนาะ พายุหมายเลขเก้าใช่ไหมอืม จะขับรถมาหน่อยหนึ่งฝนลงเม็ดแล้วนะครับ <laughs> ว้าแต่ไม่เป็นไรเรามีเสื้อกันฝนเดี๋ยวใส่เสื้อกันฝนกลับกัน ตรงนี้มีร้านขนมที่ผมมาซื้อบ่อยมากเดี๋ยวลองไปซื้อกันนะครับ ร้านมารุยามะเนาะ มีขนมอร่อยๆขายเยอะแยะเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน ตอนนี้มาทำธุระที่ธนาคารก่อน นี่ข้างในร้านขนมนะครับ นี่ขนมเยอะแยะเลย ตอนนี้มีเค้กขีดไหมเค้กขีดเค้ก วันนี้เราซื้อเค้กตัวนี้ไปนะครับ เห็นไหมนะ
あ
ชื่อว่ากานัชชู
あ、うん。
นะ กานัช
まだ全然できてないけど、種類が全然。
<laughs>
<laughs>
ใช่
あ、いいのいいの、大丈夫です。大丈夫です。
ก็ตรงนี้มี นี่ ไดฟูกุนะได มีหลายรสมากเลย รสชาเขียวนะครับตอนนี้เป็นรสอะไรนะคาราเมล อันนี้มีรสอิจิโกะนะครับสตรอเบอรี่เนาะ อืมชีสก็มีนะครับ ครีมโซดา <laughs> อันนี้ที่ชอบนะครับเป็นนามะครีมเนาะนามะครีมครีมสด แล้วก็เป็นกาแฟนะครับ
ああ、そういうことか。あ、じゃあ、
ก็จะมีขนม ที่เป็นอีกาเนาะเมืองนี้คือนาสุทาสึยามะใช่ไหมก็จะเป็นอีกาการาสุ น่ารักดี จ้าฝนตก ก็ถ้าใครได้มาญี่ปุ่นก็ลองมาร้านขนมญี่ปุ่นนะครับ
いいんだよ、いいんだよ。
ขนมญี่ปุ่นเขาทำน่าทานมากเลย ซื้อเป็นของฝาก ก็ได้เนาะ โอเคที่ร้านนะครับ โอเค วันนี้ก็เดี๋ยวขอตัวกลับก่อนนะครับผม เจ้าของร้านเนาะเจ้าของร้านเขาใจดีมากเลยครับ บอกว่าฝนตกหนักเนี่ยให้พักอยู่ในร้านก่อนก็ได้นะครับ แต่ว่า ดีเรามีเจ้าหนี เรามีเรนโค้ทของเรานะครับ เดี๋ยวเราใส่ เสื้อกันฝนกลับครับ ที่เห็นทางนี้กันนะครับ มาแกะขนมกันนะครับ นี่ เค้กขีดและไดฟูกุนะครับ นี่ดูชัดๆเนาะนี่ <laughs> ลมละเนระนาด